สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวราศีกุมภ์ ตุล เมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ จะเป็นยังไงบ้างในหัวข้อนะคะ สองคนรักเก่าของชาวธาตุลมนะคะ เรามาดูกันนะ สองคนเก่าๆของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้นะ มาดูกันเลยนะคะ ขอดูกันที่นะคะ พลังงานของชาวธาตุลมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ มีไพ่ Temperance นะคะ มีไพ่ห้าไม้เท้า The Hangman นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Hermit นะ มันต้องบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงหรือสามารถรับชมเป็นแนวทางได้ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวนะคะ ในคลิปนี้ตรงกับเรื่องราวของตัวคุณก็นำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มีไพ่ Temperance นะคะ ห้าไม้เท้า The Hangman แล้วก็ The Hermit ช่วงเวลานี้ชาวธาตุลมนะคะ คุณน่าจะรู้สึกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีการหยุดนิ่งลง แล้วก็เหมือนกับเราใช้เวลาโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นค่ะ พลังงานคุณค่อนข้างเป็นอิสระนะ มันมีการหยุดนิ่งชะลอพักเบรกนะคะ แล้วก็เห็นถึงการที่อาจจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีในเรื่องของความขัดแย้งในความรู้สึกหรืออะไรบางอย่างกับคนรอบข้างด้วยก็ได้ คือแต่ว่ามันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อืม แล้วก็มีเกณฑ์หลายคนมีเกณฑ์ในการศึกษาลงลึกในเรื่องที่ตัวเองสนใจด้วย หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เทคคอร์สแบบนี้รวมถึงให้เวลาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูในส่วนของพลังงานของคนเก่าของคุณนะคะ ชาวธาตุลมที่ถามถึงนะ สามถ้วยขึ้นมานะคะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ มีไพ่หกถ้วยนะ แล้วก็มีไพ่ The Tower มนว่าช่วงเวลานี้คนคนนี้เขาก็มีนึกถึงสถานการณ์อะไรเก่าๆนะ อ่า มีการวนเวียนกับสิ่งเก่าๆเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ คนเก่าของคุณเนี่ยคือพลังงานมันมีในลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ในชีวิตของเขา แล้วก็มนว่าช่วงเวลานี้เขาอาจจะมี connection ในเรื่องของ อ่า กลุ่มเพื่อน community สังคมต่างๆเกิดขึ้นนะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าด้วยเห็นถึงการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่มี passion นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูกันในส่วนของนะคะ story เรื่องราวระหว่างคุณและเขาหน่อย ขอดูปูเรื่องหน่อยนะคะ เป็นยังไงเอ่ยที่ผ่านมา มีไพ่เก้าไม้เท้าเกิดขึ้นค่ะ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย The High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่แปดไม้เท้านะ มนว่าลักษณะนะคะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ความสัมพันธ์มันยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้น หรือว่าสถานะชัดเจนแต่ความรู้สึกการกระทำมันยังไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ได้ หรือว่ามันชัดเจนอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็มีสิ่งที่ไม่ชัดเจนด้วย คือมนว่า มันอยู่ในจุดที่มันผ่านการ healing การเยียวยา หรือว่าใครในความสัมพันธ์นะคะ คุณหรือเขาก่อนหน้านี้มีความรู้สึกที่อ่อนไหวต่อความรู้สึกมากเลย พอหลายอย่างที่มันยังไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็เหมือนช่วงเวลานี้อยากที่จะติดต่อสื่อสารกัน มีการแอบมองแอบส่องกันอยู่ตลอดๆนะคะ อืม มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบหก นี้จะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นจากเขาคนนี้ไหมคะ มีไพ่เก้าดาบขึ้นมาจ้ะ หนึ่งดาบนะคะ ห้าไม้เท้า สามถ้วยนะ มีไพ่ Death อื้อหือ พลังงานอาจจะเป็นในการ rebirth บางอย่างด้วยก็ได้ คือมนว่าเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะกลับมาในรูปแบบของ friendship การเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณความชัดเจนเกิดขึ้น ถ้าคุณมีโอกาสได้พูดคุยกันนะมนว่ามันมีความชัดเจนเกิดขึ้นแล้วแหละ โอเค เรา เอ่อ เป็นเพื่อนกัน หรือเราพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบไหนได้ คือถ้ายังอยากมีกันอยู่อะนะ เราก็มองว่ามันมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ อืม ในช่วงเวลานี้ยังมีความวิตกกังวลยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะ มันยังคิดวกคิดวนถึงกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงนะคะ เพิ่มเติมหน่อยการ take action นะ แปด ดาบ Nine of Swords ดูมีข้อจำกัดอะไรเยอะเลย หลายคนเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนแบบมันอึดอัดบางอย่างนะ เลยรู้สึกว่าบางคนก็เลือกที่จะทิ้งปัญหาเอาไว้เรื่องเก่าไม่ได้ไปเคลียร์อะไรให้มันแบบทำให้มันรู้สึกว่ามันคาราคาซังอยู่เหมือนกับปล่อยทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวบางอย่างเกิดขึ้น เริ่มที่จะมีเป้าหมายมีแผน manifest ในเรื่องราวในแบบที่ตัวเองต้องการเนาะ ภาพรวมมันเป็นลักษณะการพึงพอใจกับสิ่งที่มีณตอนนี้มากกว่านะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้ม outcome ที่จะเกิดขึ้นนะในวันที่ แปดถึงสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ระหว่างคนเก่าๆแล้วก็คุณนะชาวธาตุลมมาดูกัน outcome แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะจ๊ะ มีไพ่สิบเหรียญขึ้นมา The Moon นะคะ The Star มีไพ่เจ็ดดาบค่ะ แล้วก็มีสามไม้เท้านะคะ มนว่าเป็นจังหวะของการรอคอย แต่เริ่มที่จะรู้สึกว่ามีความหวังอะไรเกิดขึ้นมาในความรู้สึกได้แล้ว แต่เป็นจังหวะที่เรายังต้องรอคอยผลลัพธ์บางอย่างอยู่ เพราะบางสิ่งบางอย่างดูไม่แน่นอน ต้องพิจารณาว่าคำพูดกับการกระทำเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันไหมนะคะ แล้วก็มนรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่ามันได้เติมเต็มอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร ขอดูในส่วนของ outcome เพิ่มเติมหน่อยนะคะสำหรับคนเก่าชาวธาตุลมนะ The Strength นะคะ Page of Wands มีไพ่ Page of Swords ด้วย ตัวแทนของชาวธาตุลมได้ด้วยนะ King of Cups นะคะ ภาพรวมมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น manage สถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาได้ดีขึ้น มีการตัดสินใจในการ เอ่อ เรียกว่าจัดการกับปัญหา หรือสิ่งที่เป็นอุปสรรค หรือสิ่งที่เราจำเป็นต้องจัดการได้ดีทั้งคุณและเขานะคะ มองว่ามีความเข้าใจนึกถึงใจเขาใจเรามากขึ้นในช่วงเวลานี้ แปดถึงสิบหก เนี้ยนะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมคะ Wise Counselor ห้าดาบ มีอะไรจ๊ะ Knight of Water นะคะ มนขออีกหนึ่งใบนะ คำแนะนำจากไพ่เนี่ยออกมาพูดถึงในเรื่องของการ learning จริงๆต้องใช้ระยะเวลาค่ะ ในส่วนตรงนี้มันยังมีในปัญหาอะไรบางอย่างที่เราอาจจะเคยทำผิดพลาดหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นเรื่องของ เอ่อ emotion ด้วย คือมนมองว่านะคะ คุณจะได้มีช่วงเวลาดีๆหลังจากนี้แหละ แต่อยากให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็เรียกว่าเริ่มต้นไปในทิศทางของเรา คือถ้าคุณมีเป้าหมายมีความฝันอะไรค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้น อาจจะต้องใช้ระยะเวลา learning กันไป แล้วก็ไม่รีบไม่ร้อนนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่อีกนิดนึงนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวธาตุลมนะจ๊ะ Balance นะคะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการ self control นะคะ control สิ่งต่างๆนะ ทำมนว่าเดี๋ยวจะมีการปรับอะไรกันเกิดขึ้น คุณเองก็ต้องปรับอยู่ตลอดเวลา คือเรารู้สึกว่าทุกคนก็ต้องมีการปรับอะไรบางอย่าง แต่ว่ามีโอกาสค่ะ มีโอกาสของการที่จะได้มี relationship หรือว่ามีโอกาสของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือมีโอกาสทางความรักเข้ามาแน่นอนนะจ๊ะ มันอาจจะมีความยาก มีความท้าทายนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคะ อืม มา เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ จะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวเมถุนนะคะ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกุมนะคะ เมื่อกี้กรกฎซ้ำนะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ มนก็ขอบคุณทุกคนเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ การสนับสนุนช่องตลอดที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ